ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
เด็กน้อยจะมีสติปัญญาคล้ายผู้ใหญ่ ไม่สร้างปัญหาความเดือดร้อนให้ใคร
ผู้ใหญ่จะมีใจใส ไรเดียงสา ไม่มีวัยแก่ชรา เมื่อถึงคราหมดอายุไขร่างกายจะหายไปในทันที
ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
ทุกคนในโลกจิตผ่องใสด้วยศีลธรรม
จะมี อริยธรรมที่ยิ่งใหญ่
เจริญทั้งกายและใจ มีความรู้เรื่องราวภายในของตัวเอง
สัตว์จะพูดภาษามนุษย์ได้ ไม่มีโจรผู้ร้ายไม่มีตำรวจทหารบ้านเรือนจะสวยงามตระการ
พืชพันธุ์ธัญญาหาร จะมีรสโอช
ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
อานิสงส์พิเศษประการที่6ได้แก่ ว่าท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านย่อมไม่เกิดในชนชาติมิลักขะ หรือชนชาติป่าเถื่อนไร้การศึกษา หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วเนี่ย ในภพชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ท่านจะเกิดในชนชาติที่มีอารยธรรม หรือมีการศึกษาที่ดีเท่านั้น พร้อมทั้งบุคคลรอบตัวท่านก็จะมีแต่บัณฑิตนักปราชญ์ และกัลยาณมิตรที่คอยชักชวนกันทำความดีอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้ท่านสามารถที่จะสั่งสมบุญ สร้างบารมีได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังมากยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นก็คือท่านจะไม่เกิดเป็นคนป่าเถื่อนที่อยู่ในดินแดนไร้อารยธรรมไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะ อานิสงส์พิเศษประการที่7ได้แก่ ว่าท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านย่อมไม่เกิดในท้องของนางทาสี หรือทาส หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว ในภพชาติต่อๆไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ท่านจะเกิดอยู่ในตระกูลสูง ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของมนุษย์ในยุคนั้น จึงทำให้ท่านมีอิสระในการดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่ และสามารถที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย นั่นก็คือท่านจะไม่ ไปเกิดในตระกูลที่มีฐานะต่ำ ไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมีกันนะจ๊ะ อานิสงส์พิเศษประการที่8ได้แก่เมื่อท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านจะไม่เป็นผู้ที่มีความเห็นผิดอย่างสุดโต่ง หรือที่เรียกว่านิยตมิจฉาทิฏฐิอย่างแน่นอน หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วเนี่ย ในภพชาติต่อๆไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมีเนี่ย ท่านจะเป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิมาตั้งแต่เกิด คือเป็นคนที่มีความเห็นถูกต้องและตรงไปตามความเป็นจริง ซึ่งอานิสงส์ข้อนี้จะทำให้ท่านมีความคิด คำพูดและการกระทำที่ถูกต้องตามไปด้วย นั่นก็คือท่านจะไม่มีความเห็นผิดอย่างรุนแรง จนทำให้ท่านหลุดจากเส้นทางการสร้างบารมี เพื่อที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ตามทันไหมจ๊ะ อานิสงส์พิเศษประการที่9ได้แก่ เมื่อท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านย่อมไม่เป็นเพศหญิง ไม่เป็นมันดะ ไม่เป็นกระเทย หรือไม่เป็นบุคคลสองเพศ ที่เรียกว่าอุปโตพยัญชนก หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วเนี่ย ในภพชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ท่านจะเกิดมาเป็นบุรุษเพศ หรือเพศชายแมนๆเท่านั้น นี่เนาะ เนื่องจากบุรุษเพศจะมีรูปร่างลักษณะที่ ใกล้เคียงกับลักษณะของกายมหาบุรุษมากที่สุด มากกว่าเพศหญิง แต่ถึงอย่างไรร่างกายของมนุษย์เพศชายทั่วไป ก็ยังถือว่า ห่างมากๆกับลักษณะมหาบุรุษแต่ก็ใกล้เคียงกว่าฝ่ายหญิง และก็ บุรุษเพศยังเป็นกายที่สามารถสั่งสมบุญ สร้างบารมีได้อย่างดีที่สุดอีกด้วย นั่นก็คือท่านจะเกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีเพศไม่วิบัติ ไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี อานิสงส์พิเศษประการที่10ได้แก่ เมื่อท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านย่อมไม่กระทำอนันตริยกรรม หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วเนี่ย ในภพชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ท่านจะสั่งสมบุญ สร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลัง โดยที่ท่านจะไม่พลาดไปกระทำอนันตริยกรรมอย่างแน่นอน เพราะอนันตริยกรรมถือเป็นครูกรรม หรือกรรมหนักของทางฝ่ายบาปอกุศล ที่จะส่งผลก่อนกรรมอื่นๆโดยจะทำให้ผู้ที่พลาดพลั้งไปกระทำอนันตริยกรรม ต้องตกอเวจีมหานรกในทันที หลังจากที่เสียชีวิต นู่นไปมหานรก ขุม8เลย สุดขอบภพด้านล่างเลยเนาะ อนันตริยกรรมมี5อย่างดังต่อไปนี้ คือ1ปิตุฆาต คือฆ่าบิดา 2มาตุฆาต คือฆ่ามารดา 3อรหันตฆาต คือฆ่าพระอรหันต์ 4โลหิตุปบาท คือทำร้ายพระพุทธเจ้า จนทำให้พระโลหิตออก หรืออย่างไรก็ไม่ออกก็ห่อเลือด 5สังฆเภท คือทำสงฆ์ให้แตกแยก โอ้นี่อันตรายนะทำให้สงฆ์แตกแยกเนี่ย นั่นก็คือท่านจะไม่กระทำบาปหนักดังกล่าวเนี่ยไปตลอด ทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี
DMC DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC DMC The only one.
The only one channel.